ไก่กุ๊กกุ๊กไก่ เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ ไม่มีนมให้ลูกกิน ลูกร้อง จิ๊บ จิ๊บ แม่พาเรียบไปคุ้ยดิน ทำมาหากินตามประสาไก่เอ่ยไก่กุ๊ก กุ๊กไก่ เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ ไม่มีนมให้ลูกกิน ลูกร้อง จิ๊บ จิ๊บ แม่พาเรียบไป คุ้ยดิน ทำมาหากินตามประสาไก่เอ่ย ฮ่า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 กิกิ กิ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  มามา ฮะฮะ ฮะ ปิมปิม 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 ปิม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 